ศึกเรตติ้งอย่างนัวซ่านเสน่หา บี้ติดกรงน้ำผึ้ง พิษรักรอยอดีตยังทรงๆ คู่คี่สูสีหายใจรดต้นคอลุ้นสนุกกันเลยทีเดียวสำหรับศึกเรตติ้งละครวันจันทร์อังคาร ระหว่างซ่านเสน่หาช่อง3ที่เรื่องราวดราม่าและพีคขึ้นทุกตอน และการเปิดฉากของกรงน้ำผึ้งละครเรื่องใหม่ของเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่รับหน้าที่เป็นป่าดันพระภัยรมิดา ให้ขึ้นแท่นนางเอกตัวแม่ช่อง7สอดแทรกด้วยพิษรักรอยอดีตของช่องวัน 31 ที่เรตติ้งยังทรงๆ ซึ่งผลเรตติ้งคืนวันจันทร์ที่ 25 เมษายนที่ออกมาปรากฏ ว่าซ่านเสน่หาช่อง 3 ได้ไป 3.0 กรงน้ำผึ้งช่อง 7 ได้ไป 3.4 และพิษรักรอยอดีตช่องวัน 31 ได้ไป 2.1 เรียกว่าตามกันมาติดๆ ไม่มีใครยอมใครเลยล่ะค่ะ